เซเซเซ ทำอะไรอยู่น่ะ
เรากำลังดื่มชาอยู่น่ะ
ทำไมช่วงนี้คนถึงหันมาดื่มชาเยอะจัง คุณยายเราก็ดื่ม
ก็เพราะว่าช่วงนี้เทรนด์สุขภาพกำลังมาแรงยังไงล่ะ เพราะว่าชาเนี่ยมีสรรพคุณในการช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ยังบำรุงสุขภาพของเราอีกด้วย จากการสำรวจของหน่วยงาน Statista นะครับ พบว่าการดื่มชาเนี่ยมีอัตราแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปี
เอ๊ะ แล้วทำไมถุงชาเนี้ยมันไม่เหมือนกับของคุณยายเราเลยล่ะ
ว่าถุงชาเนี่ยทำมาจากเส้นใยชานอ้อยผสมเปลือกข้าวโพด เพราะว่ามีรายงานวิจัยพบการปลดปล่อยอนุภาคไมโครพลาสติกออกมาจากถุงชาที่ขายตามท้องตลาดทั่วไป นี่ยังไม่นับรวมไมโครพลาสติกที่เราพบกันได้ทั่วๆไปอีกด้วยครับ ทุกคนสงสัยไหมครับว่าทำไมต้องเป็นเปลือกข้าวโพดกับชานอ้อย ก็เพราะว่าเปลือกข้าวโพดกับชานอ้อยเนี่ยนะครับ เป็นขยะอินทรีย์ที่หาได้ง่ายตามโรงงานน้ำตาล ร้านขายน้ำอ้อย ร้านขายข้าวโพด ซึ่งเป็นขยะเหลือทิ้งจากภาคกระบวนการผลิต และมีการนำไปกำจัดในแบบที่ผิดๆไม่ว่าจะเป็นการฝังกลบหรือการเผาไหม้ ซึ่งส่งผลให้เกิดแก๊สเรือนกระจก อันเป็นหนึ่งในสาเหตุของภาวะโลกเดือดที่กำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน พวกเราจึงนำวัสดุเหล่านี้มาพัฒนาเป็นถุงชาจากเส้นใยชานอ้อยผสมเปลือกข้าวโพด เป็นการนำวัสดุชีวภาพมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวม บี ซี จี โมเดล การพัฒนาแบบยั่งยืนด้วยครับ
วัตถุประสงค์ของโครงงานนี้นะคะ หนึ่ง เพื่อพัฒนาถุงชาจากเส้นใยธรรมชาติที่ปราศจากไมโครพลาสติก สอง เพื่อศึกษาคุณสมบัติของถุงชาจากเส้นใยชานอ้อยผสมเปลือกข้าวโพดค่ะ
ตอนที่หนึ่ง การเตรียมวัตถุดิบ เตรียมเปลือกข้าวโพดและชานอ้อยปริมาณ เก้าสิบ กรัม น้ำหนักแห้ง ตอนที่สอง การเตรียมสารเคมี เตรียมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้นร้อยละห้า ได้จากการละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ชนิดเกล็ดปริมาณ เก้าสิบ กรัม และเติมน้ำกลั่นจนได้ปริมาตร หนึ่งพันแปดร้อย ตอนที่สาม การต้มเยื่อกระดาษจากเปลือกข้าวโพดและชานอ้อย เปลือกข้าวโพดหรือชานอ้อยปริมาณ
สี่สิบห้ากรัม
ต้มในสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้นร้อยละห้า เป็นระยะเวลา เก้าสิบ นาที ตอนที่สี่ การล้างเยื่อกระดาษ ล้างเยื่อกระดาษผ่านน้ำสะอาดจนกว่าค่า พี เอช ของน้ำที่ล้างเปลือกข้าวโพดและชานอ้อยมีความเป็นกลาง ตอนที่ห้า การปั่นเยื่อกระดาษ นำเยื่อกระดาษที่ล้างสะอาดจนมีค่า พี เอช เป็นกลางมาปั่นในเครื่องบดสับโดยการเติมน้ำสะอาดเล็กน้อยและปั่นจนเนื้อละเอียด ตอนที่หก การทำกระดาษ ใช้ตะแกรงร่อนแป้งในการร่อนเยื่อกระดาษในน้ำและนำไปผึ่งลมหรือผึ่งแดดจนกระดาษแห้งสนิท ตอนที่เจ็ด การเย็บถุงชา นำกระดาษที่ได้มาวัดและตัดตามแบบที่ต้องการ จากนั้นทำการเย็บเป็นถุงชาและบรรจุใบชาอบแห้งปริมาณ หนึ่ง กรัม ลงในถุงชา และทำการเย็บปิดปากถุง ตอนที่แปด การตรวจสอบคุณภาพของถุงชา สังเกตลักษณะเส้นใย สีและกลิ่นของถุงชา ศึกษาความทนต่อการฉีกขาด สังเกตสีของน้ำชาและค่า พี เอช ของน้ำชา ผลการทดลอง ลักษณะภายนอกของถุงชา ลักษณะเส้นใยและสีสังเกตด้วยตาเปล่าและกล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอ สังเกตด้วยตาเปล่า พบว่าเยื่อมีลักษณะบางเล็กน้อย ผิวสัมผัสค่อนข้างเรียบเนียน มีสีเหลืองอ่อน สังเกตด้วยกล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอกำลังขยาย สี่ร้อยเอ็กซ์ เส้นใยค่อนข้างละเอียด มีทั้งเส้นใหญ่และเส้นเล็กปะปนกัน การเรียงตัวหนาแน่นระดับปานกลาง การศึกษาสีของน้ำชา โดยเปรียบเทียบระหว่างถุงชาแบบปกติ กับถุงชาจากเส้นใยชานอ้อยผสมเปลือกข้าวโพด การทดสอบค่า พี เอช ของน้ำก่อนและหลังแช่ถุงชา ถุงชาแบบปกติ ค่า พี เอช ของน้ำก่อนการแช่ถุงชามีค่าเฉลี่ยที่ เจ็ดจุดสี่ หลังการแช่ถุงชามีค่าเฉลี่ยที่ ห้าจุดแปด ถุงชาจากเส้นใยชานอ้อยผสมเปลือกข้าวโพด ค่า พี เอช ของน้ำก่อนการแช่ถุงชามีค่าเฉลี่ยที่ เจ็ดจุดสี่ หลังการแช่ถุงชามีค่าเฉลี่ยที่ หกจุดสอง
อภิปรายผลการศึกษา การสังเกตลักษณะภายนอกของถุงชาผ่านกล้องจุลทรรศน์สเตอริโอพบว่า ถุงชาจากเส้นใยชานอ้อยผสมเปลือกข้าวโพด มีลักษณะเส้นใยหนาแน่นเรียงตัวระดับปานกลาง มีความทนทานและผิวสัมผัสที่ดี การศึกษากลิ่นของถุงชาผ่านการดมกลิ่น ถุงชาจากเส้นใยชานอ้อยผสมเปลือกข้าวโพด ไม่มีกลิ่นตกค้าง การสังเกตสีของน้ำชา จากการศึกษาสีของน้ำชา โดยสังเกตสีของน้ำชาในน้ำอุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส เป็นระยะเวลา สาม นาทีพบว่า มีสีเหลือง ไม่มีตะกอนและตะกอนอื่นๆปนเปื้อนในน้ำชา การศึกษาค่า พี เอช ของน้ำที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ปริมาตร สองร้อย มิลลิลิตร ก่อนและหลังการแช่ชาที่บรรจุในถุงชา จากการศึกษาในน้ำอุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส พบว่า น้ำชาก่อนการแช่ถุงชา ค่า พี เอช สูงกว่าหลังจากการแช่ถุงชา สรุปผลการศึกษา ถุงชาจากเส้นใยชานอ้อยผสมเปลือกข้าวโพด มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับถุงชาแบบปกติ ในขณะที่ถุงชาจากเส้นใยชานอ้อยผสมเปลือกข้าวโพด ปราศจากไมโครพลาสติก และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่า